สวัสดีครับ มาพบกันนะครับในเพจแปะปากมากเป็นประจำนะครับ ทุกๆวันนะครับ เรามาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องยอมรับกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับมีขวัญใจคนใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แล้วก็สามารถซึมเข้าไปอยู่ในหัวใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลได้อย่างรวดเร็ว นั่นก็คือลุย ดิอาซนะครับที่เพิ่งย้ายมาจากปอร์โต้นะครับกองหน้าหุ่นทรมานใจสาวจากโคลัมเบียนะครับก็ที่มาที่ไปนะครับสำหรับทางด้านลุย ดิอาซนะครับมันมีเหตุผลหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้เขาได้มาอยู่กับลิเวอร์พูลซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ตามกำหนดการที่ลิเวอร์พูลนะครับเล็งเป้าเอาไว้ที่จะคว้าลุย ดิอาซคือช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็ลุย ดิอาซเคยตกเป็นข่าวนะครับว่าจะถูกโกงราคาค่าตัวขึ้นไปถึง 75 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วตามสัญญาของเขานะครับเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์แต่ความยอดเยี่ยมนะครับของทีมซื้อขายของลิเวอร์พูลนะครับสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงนะครับแล้วก็ได้ตัวดิอาซมาอย่างรวดเร็วนะครับทันใจโดยใช้เงินเพียงแค่ 37.5 ล้านปอนด์นะครับเป็นค่าตัวของลุย ดิอาซนะครับโดยมีออปชั่นต่างๆนานานะครับเสริมพ่วงกันเข้าไปอีก 12.5 ล้านปอนด์เบ็ดเสร็จก็ประมาณ 50 ล้านปอนด์นะครับถ้านับเฉพาะเรื่องของค่าตัวแล้วเนี่ยเราบอกเลยนี่คือ rate นะครับ rate ธรรมชาติที่ลิเวอร์พูลคว้าตัวผู้เล่นเข้ามาเกือบทุกรายนะครับในพื้นฐานราคาประมาณนี้ทั้งสิ้นนะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือไอ้พื้นฐานราคานี้เนี่ยครับมันจะแปลงร่างกลายเป็นระดับ 2 เท่าตัว 3 เท่าตัวได้ในเวลาอันรวดเร็วเหมือนกันนะครับทั้งนี้และทั้งนั้นมันมาจากการเล็งนะครับที่แม่นยำเล็งเป้าที่แม่นยำของทีมซื้อขายของลิเวอร์พูลนะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือความเก่งกาจของทีมซื้อขายเช่นกันนะครับในการต่อรองหาผลประโยชน์ต่างสิ่งต่างๆที่ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับได้เปรียบในการซื้อนะครับแต่มันไม่สำคัญเท่ากับประสิทธิภาพนะครับหลังจากที่นักเตะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับรูปแบบการเล่นของสโมสรตรงนี้ต่างหากนะครับจากการซื้อของลิเวอร์พูลในแต่ละครั้งเจอร์เก้นคล็อปเคยให้เหตุผลเอาไว้นะครับว่าถ้าจะต้องลงทุนนะครับนักเตะสักหนึ่งคน ไม่ว่าจะเป็นราคาแค่ไหนก็ตามนะครับ หากนักเตะคนนั้นสามารถยกระดับสโมสรขึ้นมาได้ ยกระดับการเล่นของทีมขึ้นมาได้ คนคนนั้นจะเป็นเป้าหมายที่เขาจะไปซื้อมา แต่ถ้าต้องมาซื้อนะครับตามที่ แฟนบอลเรียกร้องหรืออะไรก็ตามแต่ด้วยราคาแพงๆ แล้วไม่มีเหตุจำเป็นรวมถึงซื้อมาเพื่อเป็นตัวสำรอง นั่นก็ไม่ใช่นโยบายการทำงานของเจอร์เกนคล็อปเลยนะครับ ก็ทำให้ลุยส์ ดิอาซนะครับตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานและต่อเนื่องแล้วนะครับลิเวอร์พูลเองเตรียมปฏิบัติการสายฟ้าแลบในช่วงซัมเมอร์ แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงที่ว่าสเปอร์นะครับสเปอร์ดันไปแหย่รังแตนเข้าสเปอร์เองมีความต้องการที่จะได้ลุยส์ ดิอาซเช่นเดียวกันนะครับ ก็ไปทำงานเดินหน้าซื้อขายเจรจาต่อรองกันจนทุกอย่างเกือบจะลงเอยกันอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลอยู่เฉยไม่ได้นะครับ จากกำหนดการนะครับที่ จะซื้อกันในช่วงซัมเมอร์ มันก็เลยกลายเป็นแรงกระตุ้นนะครับ ให้ลิเวอร์พูลต้องรีบนะครับ เดินทางไปยัง สโมสรปอร์โต้นะครับ แล้วก็ ติดต่อนะครับกับทางเจ้าหน้าที่ของทาง สโมสรปอร์โต้นะครับ โดย ใช้วิธีนะครับที่บอกว่าสเปอร์ที่ทำท่าว่าจะได้ตัวไปเสนอค่าตัวเท่าไหร่ เสนอออปชั่นยังไง ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะจ่ายไม่แตกต่างกัน คราวนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ เมื่อลิเวอร์พูลเสนอไม่แตกต่างอะไรจากที่สเปอร์ที่กำลังจะได้ ภาระทั้งหมดมันก็ต้องกลับไปอยู่ที่ตัวนักเตะแล้วล่ะครับ เอเย่นและลุยส์ ดิอาซต้องไปคุยกันเองแล้วนะครับว่า มันมี2ข้อเสนออย่างนี้เข้ามา แล้วนักเตะจะเลือกใคร ในมุมของปอโต้นะครับ เขาพร้อมขายเหตุผลเลยเพราะปอโต้กำลังประสบปัญหาทางด้านการเงินนะครับ ตอนนี้ทีมเขาต้องการเงินสดเข้าสู่สโมสรอย่างรวดเร็ว แล้วจริงๆแล้วเขาไม่มีโอกาสที่จะปฏิเสธในเรื่องของการโดนต่อรองราคามากเท่าที่ควรนะครับ เพราะเหตุจำเป็นเรื่องร้อนเงินเนี่ยเป็นใครใครก็ ต้องคว้ากันไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะดึง เวลาออกไปได้อีกแล้ว นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ปอโต้ดันมาเปิดรับข้อเสนอต่างๆในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับ ความน่าประทับใจมันก็เลยเกิดขึ้นอย่างที่เราทราบกันดีนะครับลุยส์ ดิอาซเมื่อรู้ว่าลิเวอร์พูลติดต่อเข้ามา เขา บอกกับเอเย่นทันทีว่าสโมสรที่เขาต้องการเลือกจะไป นั่นก็คือลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับ เขากาสเปอร์ทิ้งทันทีทั้งที่มีโอกาสที่จะจบแล้วก็ได้ย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกแต่เป็นที่ กับทีมไก่เดือยทองนะครับ หลังจากลิเวอร์พูลได้ตัวดิอาซมาผลกระทบนะครับที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางบวกแทบทุกอย่างเลยนะครับ กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลกลับมามีกองหน้านะครับที่ จัดจ้านนะครับดิอาซเข้ามาในช่วงเวลาที่ทั้งซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปเล่นศึกฟุตบอลแอฟริกาเนชั่นคัพนะครับอาจจะเป็นช่วงปลายๆและช่วง ปลายๆแล้วก็ดิอาซกลับมาประสานงานนะครับร่วมกับดิโอโกโชตาโดยช่วงนั้นอาจจะมีโรเบโตฟิมิโน แล้วก็ทำให้ แนวทางในการเล่นในการถล่มประตูของลิเวอร์พูลในช่วงนั้นถือว่าหลากหลายนะครับผ่านไป ไม่นานนักนะครับลุยดิอาซได้รับการยกย่องให้เป็นดีลซื้อขายแห่งฤดูกาลขึ้นมาทันทีเพราะว่าเขาแทบจะไม่ได้ใช้เวลานะครับในการปรับตัวแต่มันก็มีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ ดิอาซนั้นสามารถที่จะเล่นนะครับกับลิเวอร์พูลได้อย่างลงตัวเหตุผลข้อนั้นคือ เจอร์เก้นคล็อปนะครับเป็นคนบอกให้ลุยดิอาซนะครับเล่นไปตามอย่างที่ตัวเองเคยเล่นกับปอร์โต้ก่อนนะครับเพราะว่าการซื้อลุยดิอาซเข้ามานะครับสู่ทีมเป็น เพราะ ชอบรูปแบบการเล่นของเขาแบบนี้อยู่แล้วมันก็เลยทำให้ ดิอาซแทบจะไม่ต้องปรับตัวแล้วก็สร้างประสิทธิภาพให้กับกองหน้าลิเวอร์พูลได้นะครับชัดเจนเลยล่าสุดเกมที่เพิ่งจบลงไปกับบียาร์เรอัลนะครับการมีดิอาซในครึ่งเวลาหลังกับไม่มีดิอาซในครึ่งเวลาแรกเป็นสิ่งที่บ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับถึงความแตกต่างกันเมื่อเขาได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับสามารถแซงกลับมาชนะบียาร์เรอัลได้3-2 แล้วก็เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับดิอาซนะครับ ก็ สำหรับตัวเขาเองก็คงเป็นความฝันที่น่าจะเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าสำหรับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคงต้องบอกว่าพวกเขาตกรอบโดยฝีเท้าของลิเวอร์พูลไปนะครับเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่ วันนี้เขามายิงประตูนะครับพาลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้นะครับ เรื่องอย่างนี้มันแข่งบุญแข่งอะไรก็แข่งกันได้นะครับแต่แข่งบุญแข่งวาสนาบางทีมันแข่งกันไม่ได้นะครับแล้วถ้าจะบอกว่าลิเวอร์พูลกับดิอาซอาจจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะครับที่ทำให้ทุกอย่างมันเข้ามา ลงเอยกันด้วยความรวดเร็วกว่ากำหนดนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับมากมายที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้ประโยชน์จากการลงทุนคว้าลุยดิอาซเข้ามาในช่วงตลาด หน้าหนาวที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นเหตุผลซึ่งบอกแล้วเหตุผลสำคัญที่สุดที่ทำให้ลุยดิอาซได้มาอยู่ลิเวอร์พูลอย่างรวดเร็ว คงไม่ต้องโทษใครครับเป็นเพราะสเปอร์นะครับสเปอร์ดันไปแหย่นะครับไปจุดเชื้อไฟนะครับทำให้กำหนดการทุกอย่างของลิเวอร์พูล ต้องดำเนินการเร็วขึ้นกว่าที่คาดการเอาไว้ในทันทีนะครับ มันไม่ยากเลย ข้อนี้มันเป็นอะไรที่บอกได้เลยว่าเจอร์เกนคล็อปเอาจริงสำหรับลุยส์ ดิอาซอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก็จะต้องในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมา ก็จะมาเอาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้อยู่แล้วนะครับ แต่กลายเป็นว่าการมาเร็วของดิอาซเนี่ยมันยิ่งสร้าง Impact สร้างสิ่งแตกต่าง แล้วก็สร้างภาพอะไรต่างๆนานาให้เจอร์เกนคล็อปได้เห็นนะครับ มากมายแล้วก็มีแผนสำหรับการทำอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะปฏิรูปกองหน้าของลิเวอร์พูลขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แล้วลุยส์ ดิอาซเนี่ยครับจะกลายเป็นกำลังหลัก และเขากำลังจะกลายเป็นขวัญใจคนใหม่แห่งทีมแอนฟิลด์ต่อไปนะครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับ เหตุผลที่ทำให้ลุยส์ ดิอาซได้มาอยู่กับลิเวอร์พูลเร็วกว่ากำหนดนั่นเองนะครับ สำหรับคอบอลนะครับที่ติดตามหาเว็บที่มั่นคงจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าผมขอแนะนำยูฟ่า800 นะครับ เว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬามานานแล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลยนะครับ ย้ำนะครับยูฟ่า800 จำง่ายๆ แค่ 800 นะครับ พรุ่งนี้มาดูกันซิว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ